สวัสดีครับผมบอยบ้านปลาดำอ่าวันนี้วันที่ถ่ายถ่ายคลิปคลิปที่จะลงวันนี้ครับที่จะปล่อยเย็นนี้ก็คือผมลืมเปิดหัวคลิปก็เลยมาเปิดย้อนทีหลัง อยากให้ลองไปติดตามกันดูเพราะว่าพี่คนที่มาถ่ายทอดเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงที่เป็นคนเลี้ยงเลยจริงๆไม่ได้เลี้ยงเพื่อการขายไม่ได้เพาะพันธุ์ไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจนะครับเลี้ยงเป็นงานอดิเรกแต่รางวัลที่มีเขาเคยมีถ้วย ถ้วยรางวัลงานประกวดมาเยอะมากเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูอีกอย่างก็คือพี่คนนี้เลี้ยงปลาที่ส่งเข้าประกวดในตู้ขนาดไซส์ยี่สิบสี่นิ้ว แล้วก็ บ่อที่มีก็แค่ขนาดแปดสิบเซนแล้วก็เลี้ยงแค่แบบบ้านๆมากๆเลยลองติดตามกันดูครับ ลองไปดูครับ นี้เราก็อยู่ในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านขายแอร์คนคงงงว่าทำไมผมมาโอ้ที่นี่ในคลิปปลา พอดีมีพี่คนหนึ่ง ได้รับรางวัลปลารุ่นริวกิ้นรุ่นรุ่นเล็ก เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่เขากันว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ พี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเอ่อผมชื่อวิชาติจันโตนะครับหรือในวงการเรียกเอ่อหนุ่มปลาทองก็ได้ครับ
เอ่อพี่ผมรบกวนพี่ช่วย บอกถึงที่ปลาที่ไปเพราะว่าผมได้คุยกับพี่แล้วเห็นว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเพาะขายไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพเหรอพี่
ครับ ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกส่งปลาเข้าประกวดหรือว่าไปปลามีที่มาความเป็นมายังไงช่วยพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อครับก็เอ่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็ เอ่อมีเพื่อนชวนเข้ามาเลี้ยงปลาทองนะครับเป็นกลุ่ม เอ่อสมัยก่อนนี้จะเป็นกลุ่มที่อยู่กันเอ่อของ Fortuner นะครับจะมีต้นมีพี่หมีมีพี่กล้วยมีพวกอะไรพวกนี้ครับหลายคนก็ชักชวนกันเข้ามาแล้วก็เอ่อก็ได้เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็มีการส่งประกวด
อ่าครับผม
ก็เอ่อมีการ ไปซื้อปลามาขุนนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงฟอร์มปลากันประมาณก่อนส่งสักประมาณเดือนหนึ่งอะครับ แล้วก็เราก็เอ่อส่งเข้าประกวด
อืม
ก็เหตุมันก็เริ่มจากตรงนั้นมาก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
อ่า แต่ว่าในที่เนี้ยหมายความว่า พี่ก็แค่ไปไปคัดปลาแค่จำนวนหนึ่งถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อผมว่าพี่ว่าไอปลารุ่นริวกิ้นเนี่ยจริงๆพี่ก็มีแค่สี่ห้าตัวเพื่อมาเลี้ยง
ใช่ครับใช่ครับ
ขุนประกวด
ครับก็อยู่ที่ มุมมองเราด้วยว่ามองปลาตัวนั้นๆยังไง
แล้วขั้นตอนที่พี่จะเตรียมปลาก่อนส่งประกวดเนี่ย
ครับ
พี่เตรียมเตรียมปลาประมาณไหนบ้างพี่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับก็ถ้าเราไปเลือกปลาที่ฟาร์มหรือว่าตามเอ่อที่เขาขายหรือตามฟาร์มนะครับถ้าเราได้ปลามาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเอามา กักโรคที่บ้านก่อนสักสองสามวันนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เอ่อผมจะเอาขึ้นตู้ยี่สิบสี่นิ้วครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ตู้ยี่สิบสี่นิ้วในการขุนปลา
อืม หมายความว่าเอามาเนี่ยพี่ก็เลี้ยงขึ้นตู้ยี่สิบสี่นิ้วเลย
นะครับ ครับ ใช่ครับเลี้ยงในตู้เลยครับไม่มีครับไม่มีเพราะว่ามันสะดวกในการถ่ายน้ำแล้วก็ให้อาหารแล้วก็เราจะได้เห็นพัฒนาการเขาด้วย
ไม่ได้บ่อเบอร์อะไร อ่าครับแล้วไงต่อพี่ อ่าครับ อ่าครับ
ครับก็เลี้ยงก่อนประกวดประมาณสักเดือนหนึ่งครับหรือว่าถ้ามีเวลาน้อยกว่านั้นก็สักสองอาทิตย์เราก็
อืม
ก็เลี้ยงให้อาหาร
อ่าครับ
ปกติเลยที่เหมือนกับที่เราเราเลี้ยงทั่วไปเลยครับ
แล้วก็อัดอาองอาหารให้มันสมบูรณ์เต็มที่ก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แล้ว
ครับ
อีกอ่าผมขอถามอีกคำถามหนึ่งแล้วปลาที่ได้รับรางวัลไอ้ยปลาที่เอากลับมาได้รับรางวัลแล้วอะไรเนี่ยพี่เอาไปทำอะไรกับก็เอางี้แล้วกันบางคนก็อาจจะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์บางคนหรือว่า
ครับ อ๋อ อ๋อครับ ก็ ส่วนใหญ่เลยถ้าเอ่อ
หรือบางคนเห็นเขาว่าถ้าเกิดไม่ขายถ้าไม่มากพออะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเอ่อที่หน้าตู้ส่วนใหญ่วันประกวดนะครับจะมีคนมาติดต่อขอซื้อ
อ่าครับ
ถ้าเกิดเราตกลงราคากันได้เราก็ขายแต่ถ้าเราเราเรารู้สึกว่าเรายังอยากเก็บไว้เลี้ยงอยู่
อ่าครับ
ไว้เลี้ยงต่อเงี้ยเราก็เอากลับมาขุนต่อครับเพื่อ
อืมอย่าง
จะลงงานต่อไปหรือว่าจะเก็บเอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เผื่อบางคนบางฟาร์มเขาอยากได้ไปกลับไปทำ
อื
เราก็ให้ให้เขาให้เขากลับไปทำครับ
ม อืม ก็ในที่นี้ผมขอสรุปเป็นอย่างนี้ได้ไหมบางทีเราอาจจะขยับไว้ไปเล่นไซส์
อ่า
ไซส์ไซส์ใหญ่ขึ้นในรุ่นต่อไป
ใช้ใหญ่ขึ้น ใช่ครับ
หรือว่าก็เอ่อเจ้าของฟาร์มเขาอยากเอากลับไปทำพันธุ์เราก็ตีคืนให้เขาได้
ไปทำพันธุ์ ใช่ครับให้เขาไปทำได้เลยครับ
อ่าทีนี้ผมขออนุญาตให้พี่ถ่ายทอดเพราะว่าพี่น่าจะเป็นหนึ่งในแปดคนที่เป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้มี
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงไปในอาชีพเอ่อให้ให้พี่หนุ่มแนะนำปัจจุบันพี่ทำอะไรอยู่เป็นอาชีพหลัก
ไม่ได้ไม่ ครับ อ๋อ เอ่อปัจจุบันนะครับเป็นพนักงานขายของบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกกันยงวัฒนาจำกัดนะครับก็มาประจำตำแหน่งอยู่ที่ร้านหจกสำเร็จอิเล็กทริกนะครับจำหน่ายเครื่องไฟฟ้าพวกเอ่อแอร์ตู้เย็นเอ่อพัดลมอะไรพวกเนี้ยครับเป็นเป็นหลักของในแบรนด์ของมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อสนใจเลิกงานเราก็มาเลี้ยงปลาเรามีเวลาว่างเราก็มาเลี้ยงปลาเป็นงานอดิเรกครับก็ให้ความเพลิดเพลินแล้วก็ให้ความสุขเราได้ครับส่วนหนึ่ง
อ่าครับ อ่าครับ
ครับ
แล้วก็อ่า ในฐานะที่ผมผมในมุมมองผมแล้วกันที่ผมเห็นแล้วผมอยากถ่ายทอดก็คือ ในต่อครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
พี่จับปลามาเพื่อจะมาขุนประกวดเนี่ยพี่ ใช้ต้นทุนเยอะน้อยอ่า
อ๋อใช้งบประมาณเท่าไหร่ เอ่อสำหรับพี่นะครับ <laughs> ใช้งบไม่เยอะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พี่จะ
เห็นมีคนกระซิบมาว่าตัวที่หนึ่งเนี่ย
ซื้อปลาไม่แพง
ก็แค่ไม่เท่าไหร่เลย
หลักร้อยครับหลักร้อย
อืม แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย
<laughs> ก็หลักร้อย ใช่ครับหลักร้อยครับก็เป็นเป็นฟาร์มที่เอ่อ
โอเคครับ
ใช้บริการกันประจำนะครับเพราะว่าปลาของพี่เขาสวย
เอ้ ในคลิปตอนนี้ผมอยากให้คนที่ใหม่ๆที่เริ่มเลี้ยงได้มองในมุมมองที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีตังเยอะ มีพื้นที่เยอะเพียงแต่หันมาสนถ้าสนใจจริงๆลองศึกษาแล้วก็ลงไปทำความรู้จักกับปลามันว่ามันเป็นยังไงอย่างพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีพื้นที่ การเลี้ยงใช้สอยเยอะไม่ได้ต้องจะต้องลงทุนลงอะไรเยอะ ทีนี้ผมว่ามันน่าจะ ทำให้คนได้หลายๆคนได้เป็นแรงบันดาลใจว่าไม่ต้องมีเยอะเราก็ทำได้เพราะว่า พี่หนุ่ม
ครับ
ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่ได้รางวัลใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับได้หลายครั้งแล้ว
เออพี่ช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าเคยมี
อ๋อ <laughs> ก็ ก็ได้มา ถ้วยพระราชทานนะครับสี่ครั้งแล้วก็ถ้วย
อ่าครับ
ถ้วยประธานอีกสองครั้งแล้วก็รางวัลที่หนึ่งต่างหากอีกที่ก็เยอะอยู่ครับ
อ่าครับ อืมอันนั้นผมว่านี่ก็น่าจะพอเป็นตัวอย่างให้สำหรับคนที่เริ่มใหม่ว่าแบบเฮ้ยกูมีน้อยกูมีไม่มีที่ไม่เหมือนคนนู้นคนนี้หรอกได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วกันว่า มีน้อยถ้าตั้งใจยังไงมันก็เป็นไปได้และคลิปนี้อาจจะมีคลิปปลาน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ก็พี่เขาก็ไม่ได้ขายเป็นเป็นฟาร์มเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมก็จะขอคลิปพี่เขามาขึ้นอินเสิร์ตให้ละกันครับแล้วก็ ส่วนยังไงก็ขอให้ลองติดตามดูแล้วก็ถ้าสนใจอยากพูดคุยกับพี่หนุ่มสามารถพูดคุยได้ทางไหนบ้างพี่
ครับผม เออก็ใน Facebook ได้ครับเป็นชื่อวิชาติจันโตเลยครับภาษาไทย
ชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างหน้าครับ
ได้ครับ
แล้วก็มีอะไรถ้าเกิดคนเข้าไปขอคำปรึกษาหรือพูดคุยได้
ได้ครับก็เอ่อเข้ามาใน เอ่อช่องทักแชทเข้ามาได้เลยครับทาง Messenger ครับ
โอเค และวันนี้วันนี้ไหนๆเราก็มาแล้วพี่
ครับ
อาเดินดู ร้านนี้พี่นี่หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ <laughs> ได้ครับได้ครับ
เพราะว่า เราก็ต้องขอย้ายพื้นที่เจ้าของร้านเขาด้วยเดี๋ยวยังไงขออนุญาตโปรโมทร้านให้พี่เขาหน่อยแล้วกันครับป่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ เชิญครับ ก็ทางนี้ก็ทางจะเป็นส่วนของเอ่อเป็นเอ่อหม้อหุงข้าวนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่แล้วก็จะมี
อ่าครับ
อันนี้จะเป็นแอร์นะครับแอร์ที่เราจำหน่ายอยู่มีเอ่อไดกินมีมิตซูบิชิ นะครับเป็นหลักๆนะครับแล้วก็มีพวกเครื่องซักผ้าพวกอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าครับ อ๋อ
ก็อันนี้จะอยู่ที่นี่มาประมาณเอ่อจะยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้ว เผื่อคนอยู่แถวนี้มันแถวนี้คือที่ไหนเนี่ยพี่
ก็ ตอนนี้ตรงนี้เขาเรียกตลาดสำเร็จครับก่อนถึงวงเวียนใหญ่อะครับอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าหรือโรงพยาบาลทหารเรือ
เอ่อ โรงพยาบาลอาหารเรือ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจยังไงเข้ามา ซื้อ
อ๋อเข้ามาซื้อได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้
อ่า
ครับ
แล้วมีด้านนู้นมีตู้ยงตู้เย็น
มีมีตู้เย็นครับมีตู้เย็นด้วยครับของมิตซูบิชิเป็นหลักครับ
ก็
มีพัดลมมิตซูบิชิครับ
อ่า ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนกันได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับผม แล้วก็ถ้าใครมีเอ่อ ปัญหาเรื่อง ปลาหรือว่าอะไรพวกนี้ครับก็สามารถสอบถามได้นะครับทาง Messenger หรือว่าอะไรหรือว่าเอ่ออยากทราบวิธีการเลี้ยงที่ละเอียดนิดนึงสำหรับการขุนปลาประกวดนะครับส่วนใหญ่ผมจะขุนปลาประกวดรุ่นเล็กเป็นหลักนะครับก็จะความรู้อะไรที่ผมมีก็จะพยายามสอนให้นะครับ
อ่า อ่ะ ผมขออีกนิดนึงอันนี้คือพอดีผมได้คุยกับพี่แล้วพี่เลี้ยงปลาอยู่ในไหนในในบ่อในตู้หรือในอะไรนะพี่
ครับผม อ๋อหลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีอ่างแปดสิบเซนอยู่หนึ่งใบนะครับแล้วก็ตู้ยี่สิบสี่อยู่ประมาณสามใบ
อ่าครับ อ่าครับ
ก็แค่นั้นครับก็ส่วนใหญ่ก็จะขุนอยู่ในตู้ยี่สิบสี่ซึ่งใช้พื้นที่ไม่เยอะครับ
ฉะนั้น ให้ขอขอให้เข้าใจกันเลยนะครับว่าไม่ได้ใช้พื้นที่หรืออะไรกว้างขวางเหมือนคนอื่นเลยอันนี้ตัวอย่างหนึ่งแล้วครับที่เห็นชัดเจน
ครับก็แนะนำนิดนึงว่าถ้าเราเลี้ยงปลาทองเนี่ย เอ่อ ต้องใส่ใจเขานิดนึงครับดูแลเขานิดนึงเพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะครับเป็นหลักเพราะว่าปลาสวยไม่สวยอยู่ที่คนเลี้ยงจริงๆครับ
อืมคนเลี้ยงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่างั้นได้ไหมพี่
ก็ จริงๆผมให้คนเลี้ยงเยอะหน่อยครับแต่ว่าแล้วก็สายพันธุ์ปลาที่ที่เราเลือกมาเป็นหลักครับ
อืม
ถ้าคือถ้าคนที่เลี้ยงมีความเอาใจใส่ผมว่า ปลาจะออกมาค่อนข้างดีครับ
อืม
อาหารเอยสุขภาพปลาจะดีครับ
โอเคครับแล้วยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ม
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับครับยินดีครับ
วิอาจารย์โตด้วยที่ให้ความรู้ แล้วก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนดูนะครับ
ครับผม ครับผม
คลิปป้าอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ารับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับตื่นเต้นนิดนึงครับ
ครับ เหมือนเดิมครับลืมเปิดคลิปก็ลืมปิดคลิปด้วยก่อนปิดคลิปก็เดี๋ยวไว้ลองมาติดตามกันครับผมอาจจะมี อี พี ที่ตามพี่หนุ่มไป ไปตามตามไปดูว่าเขามีวิธีการเลือกซื้อปลายังไง เขาไปคัดที่ไหนอะไรยังไงด้วยถ้าเกิดคนที่ดูมาแล้วก็น่าจะพอ ผมว่าน่าจะถูกใจอะครับเพราะว่าด้วยราคาต้นทุนที่พี่เขาซื้อไม่แพงแต่ส่งประกวดได้รางวัลอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้มีนัดกับพี่หนุ่มแล้วผมจะมาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งครับว่าเขาไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงประมาณไหนบ้างครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยขอบคุณมากครับ